หลังจากที่เรื่องนี้ค่ะกลายเป็นดราม่าร้อนแรงนะคะก็คือกรณีของพี่หนุ่มกะลาที่มีการนอกใจจูนเพ็ญชุลีภรรยาคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมานานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี จนกระทั่งทางด้านของจูนเองเนี่ยเดินหน้าฟ้องเมียน้อยเรียกค่าเสียหายกว่า สิบ ล้านค่ะและแม้ชีวิตที่ผ่านมานะคะหลังจากเป็นข่าวเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดค่ะหนุ่มกะลาเองเนี่ยเจอมรสุมดราม่าเยอะมากๆเลยเรื่องของครอบครัวฝั่งหนุ่มกะลาเองก็โดนแล้วก็แม้ฐานะสามีของหนุ่มกะลาเองเนี่ยอาจจะยังมีข้อบกพร่องไปบ้างทำหน้าที่สามีอาจจะยังไม่เต็มที่ไปบ้างตามข่าวที่ได้เราทราบกันนะคะถ้าหากว่าพูดถึงอีกฐานะหนึ่งในฐานะของพ่อก็คือเจ้าตัวเนี่ยทำหน้าที่ไม่ขาดตกบกพร่องนะคะแถมยังดูแลลูกสาวได้อย่างเต็มที่เลยแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวด้วยแหละค่ะป๊าป๊าหนุ่มเองเนี่ยก็จัดหอบเค้กเซอร์ไพรส์ให้ลูกอย่างเต็มที่เลยมีโมเมนต์ซึ้งๆในระหว่างที่คุณพ่อแล้วก็คุณลูกนะคะได้มีการจุดเทียนร่วมกันเป่าเค้ก Happy Birthday พร้อมกันมีการเขียนแคปชั่นเหมือนกันค่ะบอกว่าแค่มีเธอก็พอไม่ต้องมีของขวัญแล้วก็มีการร้องเพลงร่วมกับลูกสาวด้วยนะคะทำให้หลายๆคนเห็นคลิปดังกล่าวเนี่ยก็เริ่มจะใจอ่อนก็บอกว่าเออในมุมมองของคนเป็นพ่อเนี่ยเขาก็ยังเป็นพ่อที่น่ารักนะแต่ในมุมมองของสามีแม้ว่าอาจจะมีการบกพร่องไปบ้างตอนนี้ก็เข้าใจว่าเออแยกกันละส่วนหนึ่งก็ทำหน้าที่พ่อหน้าที่สามีก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงเรื่องของการโยงการหย่าให้เป็นในเรื่องของกฎหมายไปส่วนเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าทำหน้าที่พ่อได้ดีจริงๆหลายๆคอมเมนต์ก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเหมือนกันค่ะ